มาค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้เราอยู่กับเกม Home Sweet Home Survive วันนี้จะมาเล่นผีพาย เพิ่งซื้อครั้งแรก ตื่นเต้นอ่ะ ดูพวกเขาต้องแกล้งฉันแน่ อุ๊ย ผีพายมันลอยได้อย่างนี้ได้หรอ โอเคเลิศ ไปค่ะ นางมีเป็นเหมือนลูกบอลอยู่ในมือ โอเคเดินอีดอก เฮ้ย ฉันยังไม่ได้พังประตูนี้ซะหน่อย เออเลิศ เอา ก็ทุบไปสิจ๊ะ เนี่ยเจอแล้ว อุ๊ย โอ้ยปลาไม่โดน ไม่โดนจ้า อุ้ยฉันมีเกาะอัตโนมัตินี่หว่า นี่แหน่เป็นไงล่ะ เป็นไงล่ะ นี่อินิพาโดนจ้า เออ เอาเข้าไป
อย่าหนีนะ
มุ้ยไม่โดน ตัว R คือวันด้าเหรอ เจ็บไหมล่ะ เออ แล้วทำไงต่อ เวลาตีทำไง อ๋อ มองไม่เห็นอ่ะ
ไม่เจอเลย
ไม่โดน ต้องไล่ผู้ชายก่อน อันดับแรก ทำไงเขาปาโดนเนาะ นี้อียูริ
ไปตายซะ
อีทำไงวะ กด R เดินไวๆสิ ทำไมคนอื่นเขาเดินไวจัง โอ๊ย นี่ อีดอกเล่นพายครั้งแรกคือแบบ คือดี กี้เห็นยูริแบบแบบ ไปไหนแล้ววะ ปกป้องผู้ชาย นี่อ้าจะตะกิว เลิศ โอ้ยคือเลิศนะเนี่ย แล้วก็เดินสวยๆไปสิคะ กดชิปก่อน อินิภา อินิภาอยู่นี่ อุ้ยปาบอลไม่โดน
มนต์ดวงดาวแห่งเมอร์คิวรีจงสำแดงฤทธาณบัดนี้
นี่อินิภามึงโดนไปแล้วหนึ่งแผล มานี่เลยอีดอก โอ้ย ไล่ยากจังเลยอินิภานี่ นี่อินิภา
มนต์ดวงดาวแห่งเมอร์คิวรีจงสำแดงฤทธาณบัดนี้
นี่เป็นไงล่ะ <laughs> อุ๊ยเราก็เล่นพายเก่งนะเนี่ย ยูริอียูริอียูริ ยูริมาขายหมี นี่ยูริมาขายหมี
บ้านใดส่องไฟแวบแวบบ้านใดส่องไฟแวบแวบ
ปาไม่โดน
มนต์ดวงดาวแห่งเมอร์คิวรีจงสำแดงฤทธาณบัดนี้
นี่หนึ่ง อุ้ยตาย บีบคอ <laughs> อีกน้าเป้คนหนึ่งอ่ะยังไม่ตายเลยอีเป้ โอ้ยรถ ปลาโมโม่ยังโดน ไปไหนแล้ววะอ๋ออยู่นี่ รอ ความสวยนะน้องนะ อ๋อเขามาเอาวิญญาณ นี่เจ็บไหมล่ะ นิภานี่มันน่าตบจริงๆเลยนะ นี่เป็นไงล่ะ เดินให้มันไวๆหน่อยสิผีพาย
เกลียดมึงเว้ย
รอก่อน นี่ตายจ้าอันนี้คือตายจริงตายจัง เฮ้ยแต่ว่าถ้าเรามาเจอตี้ที่เขาเก่งๆเราก็สู้ไม่ได้นะ นี่ยูริ โอ้ยฉันไม่โดนไอ้นี่อีกแล้ว อย่าให้เจอเลยอย่าให้เจอเลย
มนต์ดวงดาวแห่งเมอร์คิวรีจงสำแดงฤทธาณบัดนี้
แปลงร่างเป็นเซเลอร์มูน แปลงร่าง ตามไม่ทัน นี่ โอ้ย ไปทำแบบนี้ นี่ ตายไปอีกหนึ่ง <laughs> จุดไปแล้วสองเหรอ
บ้านใดส่องไฟแวบแวบบ้านใดส่องไฟแวบแวบ
มาสิ ไปไหนแล้ว ผีพายมันเป็นเหมือนรถสิบล้ออะเนาะเพราะว่ามันดูเหมือนสูงๆเนาะดูดิสูงกว่ากำแพงวัดอีกดอกนึกว่าเป็ด
บ้านใดส่องไฟแวบแวบบ้านใดส่องไฟแวบแวบ
มืดไปหมด ห้า สี่ พวกเธอต้องออกไปแล้วล่ะ นี่จ้า <laughs> อยู่ไหนอีกนะ อยู่ไหนอีกนะ ไม่ฉันฆ่าซะดีๆนะ หุยผีพายมันแบบว่าไม่น่าคนถึงเอาไปเล่นกันขนาดปลามุม คนหนึ่งคนหนึ่งไปไหน อ๋อ คนหนึ่งอยู่นั่น เออ ก็ถือว่าเราเล่นเก่งอยู่นะเนี่ย อ่า นี่สำเร็จ ก็ถือว่าทำได้ดีนะสำหรับเกมแรกของเรา สุดยอดมากเลยอ่ะ โอ้ มีหน้าเขาถึงแบบว่าถ้าเจอพายแบบช่ำๆเนาะ เก่งมากเลยอ่ะ โอเค เป็นไงกันบ้างล่ะคะ?